สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับปออีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็จะมีเมนูอาหารไทยที่ทำได้ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ ก็คือหลนนั่นเอง และหลนที่เราจะทำในวันนี้เป็นเมนูที่ทานได้ทุกคนเลยนะคะ ทั้งครอบครัวนั่นก็คือหลนกุ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของหลนกุ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมีกุ้งขาวหรือกุ้งกุลาดำ กะทิ พริกชี้ฟ้า3สีค่ะ เพื่อตกแต่งนะคะ หอมแดงใช้เป็นหัวหอมไทยนะคะ มะพร้าวอ่อน หมูบด น้ำมะขามเปียก เกลือป่น น้ำตาลปี๊บ แล้วก็หรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหลนกุ้งมะพร้าวอ่อนของเรากันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาเตรียมส่วนประกอบของเรากันก่อนนะคะ เริ่มจากหอมแดงค่ะ หัวหอมแดงเนี่ยเราจะมาซอยเขานะคะ โอเค ซอยบางๆนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบทานแบบเป็นชิ้นๆเนี่ยหั่นหยาบก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากันได้ทั้งสองแบบนะคะ พอหอมแดงของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี พริก3สีนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เราใส่ทั้ง3สีเลยนะคะ ตัวพริกเนี่ย เขาจะให้กลิ่น แล้วก็ให้สีสันแล้วนะคะ แต่ว่าตัวพริกชี้ฟ้าเนี่ยเขาจะไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะ การที่เราใส่ลงไปเนี่ยเด็กๆก็สามารถทานได้นะคะ โอเค สีเขียวหน่อยนึง แล้วก็สีแดง เวลาเราหั่นนะคะ ให้หั่นเฉียงนิดนึงนะคะ จะได้สวยงามนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พริก ใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกุ้งกันนะคะ ตัวกุ้งเนี่ย ถ้าใครชอบแบบละเอียดนะคะ สับก็ได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ปอจะเป็นหั่นเป็นหั่นหยาบนิดนึงเนาะ เพราะเวลาทานเนี่ยก็จะได้ texture ของตัวกุ้งด้วยนะคะ โอเค นี่นะคะก็จะหยาบประมาณนี้นะคะเดี๋ยวปอจะหั่นกุ้งให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะ ค่ะเราเตรียมส่วนผสมของส่วนของกุ้งแล้วก็ผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันนะคะเริ่มจากเรานำกะทิตั้งหม้อเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ใช้หัวกะทินะคะแล้วก็ตั้งไฟปานกลางเหมือนเดิมเลยค่ะ รอให้กะทิเริ่มร้อนสักครู่นะคะระหว่างนี้เรานำส่วนผสมของกุ้งแล้วก็หมูบดที่เราเตรียมไว้นะคะมาผสมกัน เดี๋ยวเราจะนำกะทิบางส่วนนะคะ มาใส่ในหมูที่เรา เตรียมไว้ค่ะ กะทิของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะแบ่งมาส่วนหนึ่งค่ะ อันนี้เราคนเขาให้เข้ากันนะคะเพื่อไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนเวลาที่เรานำลงไปต้มค่ะ กะทินะคะเราใช้ไฟปานกลางเพื่อที่จะไม่ให้แตกมันนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำหมูกับกุ้งที่เราใส่ผสมไว้นะคะลงไปใส่ลงในหม้อนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะคะแล้วรอให้เขาเดือดสักครู่ค่ะ กะทิของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะจะช่วยให้หลนของเรามีรสชาติหวานแล้วก็กลมกล่อมขึ้นด้วยนะคะ พอใส่มะพร้าวอ่อนลงไปแล้วตามด้วยหัวหอมแดงเลยค่ะหอมไทยนะคะจะดีกว่าหอมแขกเพราะว่าเขาจะให้กลิ่นรสที่ดีกว่าด้วยนะคะ ตามด้วยพริกที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ค่ะ ให้เขาเดือดสักครู่เดี๋ยวจะปรุงรสกันนะคะ ค่ะเริ่มเดือดแล้วนะคะหลนของเรา เราจะเริ่มปรุงรสกันโดยการใช้น้ำตาลปี๊บนะคะหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้อันนี้ปอเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเพราะว่าเขาจะหอมกว่าน้ำตาลปี๊บทั่วไปค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ตัวน้ำมะขามเปียกเนี่ยอยากให้ใส่แต่น้อยก่อนนะคะเพราะว่ามะขามเปียกแต่ละที่จะมีความเปรี้ยวที่ไม่เท่ากันเนาะถ้าเราใส่มากเกินไปเนี่ยเขาก็อาจจะเปรี้ยวได้นะคะเปรี้ยวเกินไปแล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวรอคนให้เข้ากันนะคะให้น้ำตาลละลายสักครู่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะหลนกุ้งสดของเราเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟในลูกมะพร้าวนะคะมะพร้าวที่เราเอามาทำหลนนั่นเองเก็บลูกมะพร้าวไว้นะคะไว้จัดเสิร์ฟเนาะให้สวยงามนะคะ เราก็ตักใส่ลูกมะพร้าวเลยค่ะ นี่ เห็นเนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆน่ารับประทานมากเลยนะคะ นะ หกแล้ว โชว์เนื้อมะพร้าวนิดนึง โอเค ขอพริกหน่อย เรียบร้อย หาผักชีนะคะใบสวยๆนะคะเด็ดยอดเอาไว้เนาะมาตกแต่งให้สวยงามนะคะเมนูหลนกุ้งสดเมนูนี้นะคะสามารถรับประทานได้ทั้งครอบครัวนะคะเด็กๆก็สามารถรับประทานได้เพราะว่ารสชาติเขาไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะแทบเรียกได้ว่าไม่เผ็ดเลยดีกว่าเนาะและยังเป็นการฝึกทานผักให้กับเด็กๆด้วยนะคะถ้าใครอยากจะทำตามสูตรนี้ค่ะสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ